สวัสดีครับวันนี้นะครับ รถ อีซูซุ คันนี้นะครับ มาทำการ ดูให้ทางร้านเช็คนะครับ เสียงมีความเพี้ยนนะครับ ทีนี้พอเช็คสาเหตุก็เจอปัญหาเรื่องของ spacer นั้นเปื่อยนะครับ ซึ่งของเดิมนั้นเป็นไม้ MDF นะครับ ซึ่งแบบนี้นะครับ เปื่อยครับ ทางร้านก็เลยทำการสร้าง spacer ขึ้นมาใหม่นะครับ โดยใช้ไม้อัดที่ชนิดกันน้ำนะครับ ที่ใช้ในการทำตู้ลำโพง พี เอ นะครับ นี่ซ้อนกันแบบนี้นะครับ อัดกาวให้มันแน่นนะครับ นะฮะ จะมีความแข็งแรงมากๆนะครับ หลังจากที่กาวแห้งแล้วนะครับ ก็ทำการถอดออกมาที่จะเตรียมโป๊นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องนะครับทำการขัดเสี้ยนไม้ออก ให้หมดซะก่อนนะครับ นี่ ถึงขั้นตอนนี้คือการโป๊สีนะครับ เพื่อ ครับเก็บนะครับให้ชิ้นงานนั้น ดูเรียบนะครับ และเป็นการป้องกันความชื้น อีกชั้นหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ขัดให้เรียบนะครับ เพื่อเตรียมที่จะ ทำสีต่อไปนะครับ นี่ทำความสะอาดชิ้นงาน นะครับ ต่อมาคือการทารองพื้นครับ ใช้สีทารองพื้นก่อนนะครับ นี่ พอเสร็จจากการรองพื้นก็พ่นเลยครับ ใช้สีพ่นลำโพง ตู้ พี เอ นะครับ ซึ่งคุณสมบัตินั้นจะกันน้ำได้นะครับ นี่ก็ตากชิ้นงานให้แห้ง นะครับ นะครับ นี่เป็นเครื่องมือนะครับ บล็อกที่จะขันลำโพงเข้ากับ spacer ครับ ซึ่งจะใช้น็อตแบบหกเหลี่ยมครับ นี่ครับ เป็นน็อตที่นำเข้ามาจากต่างประเทศครับ หกเหลี่ยมยาวหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ นี่ นี่ครับ ตัว spacer นั้นจะล็อกด้วยน็อตเบอร์สิบนะครับ นี่ ตัวลำโพงนั้นก็จะขันด้วยน็อตหกเหลี่ยมนะครับ ค่อยๆขันเข้าไปทีละฝั่ง torque เข้าไปเลยค่อยๆ torque เข้าไปครับ นี่ ลำโพงยึดแน่นหนานะครับ เสียงออกมาดีแน่นอนครับ วิธีนี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับสำหรับการสร้าง spacer ขึ้นมาใหม่นะครับ สำหรับท่านใดที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ ทางร้านยินดีให้คำปรึกษานะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ สี่ เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง นะครับ ร้านตั้งอยู่เคหะแหลมฉบัง สวัสดีครับ